I will play with it. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยคือเครื่องดูดหิมะแบบเดินตามนะคะ หรือในภาษาฟินแลนด์เรียกว่าอะไรคะ
Hello. Tässä on Lumilinko.
เรียกว่า Lumilinko นะคะ ระบบการทำงานก็คืออ่าจะมีตัวปั่นตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่องหิมะนะคะ ปรับระดับได้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็ ตัวควบคุมตัวส่งนะคะ อันนี้คือตัวควบคุมตัวส่งนะคะ แล้วก็จะมีเกียร์ เกียร์เดินหน้านะคะ อันนี้คือเกียร์เดินหน้า แล้วก็ เกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะควบคุมโดยคลัตช์ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยว ลุงปีเตอร์จะ มาสาธิตการใช้ให้ดูนะคะ สองร้อยห้าสิบซีซีนะคะ ไม่ก่อนตัว
Tämä on bensatanki. This is like a motorcycle
อ่า
gas tank. So this is key lock, key lock.
อ่า
This is for uh, choke and run.
อ่า
This is fast or so small.
อ่า อันนั้นตัวปรับความเร็ว
Big full gas. So this is like a
มีโช้ค มีตัวปิดเปิดนะ คะ
this is like a grass cutter, same.
โอเค darling start อันนั้นก็คือปั๊มน้ำมันให้มันสตาร์ทง่ายนะคะ Yeah. มันไปเองนะคะ ก็ถ้าเป็นช่องเล็กๆรอบบ้านก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นลานกว้างๆก็จะมีรถที่เราจ้างนอกมาแถนะคะ อันนี้หญิงแอบส่องสามีจากในบ้านนะคะ ก็ถ้าเป็นวิถีชนบท เครื่องดูดหิมะแบบเดินตามนี่ก็มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ผู้ที่มีอาณาบริเวณบ้านค่ะ เพราะว่า เราจะต้องดูแลตัวเองค่ะ และมันก็จะทุ่นแรงได้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาหิมะตกเนี่ย คือ อ่า รถที่เราจ้างเป็นรายปีเขาจะไม่ได้มาแถให้ทันทีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยอย่างดีตัวหนึ่งเลยนะคะ เหมือนกับว่ายาสามัญประจำบ้านที่คนชนบทจะต้องมีอะค่ะ ราคาก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาดเลยนะคะ ก็ตั้งแต่ สี่หมื่น ถึงเป็นแสนๆเลยนะคะ ก็แล้วแต่ การใช้งานนะคะ เรื่องนี้จะเหมาะสำหรับหิมะแห้งนะคะ ถ้าเป็นหิมะเปียกจะดูดไม่ขึ้นค่ะ
ความหนาของหิมะตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบ เซนนะคะ อันนี้เป็นความหนาตามธรรมชาติณตอนนี้นะคะ จะมีไฟสำหรับกลางคืนด้วยนะคะ มันก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะคะ
มันก็เหมือนงานอดิเรกอย่างหนึ่งของลุงเขาด้วยอะค่ะ ระยะความถี่ในการดูดก็แล้วแต่หิมะตกหนักตกเบานะคะ คลิปนี้ให้ลุงเป็นพระเอกนะคะ ส่วนป้าก็เป็นนางเอกในดวงใจของลุงอีกทีค่ะ เครื่องนี้เราจะทำงานเรื่อยๆนะคะ ไม่รีบนะคะ หิมะตกหรือว่าอะไรเราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเป็นรถใหญ่นะคะ เขาก็จะรอให้หิมะหยุดตกก่อนนะคะ แล้วเขาค่อยมากวาดทีเดียวค่ะ
Are you play with it?
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรถแทรกเตอร์ที่แถถนนหลักนะคะ แล้วก็เราก็ต้องจ้างให้มาแถทางเข้าบ้านของเราด้วยค่ะ เก็บเงินเป็นรายปีนะคะ หิมะหยุดตอนไหนเขามาแถตอนนั้นค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ มืดค่ำดึกดื่นเขาก็มานะคะ